สวัสดีครับผมช่างตาคงโยงนะครับวันนี้ก็มีผลงานนะครับ ที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับบางส่วนนะครับมาให้รับชมกันนะครับ ตัวแรกเอ่อเป็นงานมือสอดนะครับจับซ้ายนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับรางปีเนียมกลมนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับสี่สิบเซนนะครับลดน้ำหนัก รางเอ่อเมตรยี่นะครับชักเจ็ดสิบห้า ตัวนี้เป็นงานเข้าซ้ายนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ ติดกระพี้นิดหน่อยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานของพี่สุวิทย์นะครับ ตัวนี้ผมเอ่อพี่เขาให้ทาสีดำไปในร่องนะครับ เข้าซ้ายนะครับหลังอ่อนนะครับ พอดีสายตานะครับ เขียนลายนะครับ เอ่อตัวนี้พี่เขาสั่งมาสองตัวนะครับ ตัวแรกเป็นไม้ชิงชันนะครับ ตัวที่สองอ่าเป็นงาน นิ้วสอดนะครับตัวนี้ ทรงนิ้วสอด ไม้มงคลนะครับเข้าซ้ายนะครับของพี่สุวิทย์เหมือนกันนะครับที่เขาสั่งมาสองตัวนะครับ ไม้มงคลนะครับ สเต็ปเดียวกันครับรางปีเนียมครับเมตรยี่สิบชักเจ็ดสิบห้านะครับ เดี๋ยวลองทำสีดำนะครับ ไกเซฟนะครับปีกโรลเลอร์นะครับสี่สิบเซนลดน้ำหนัก เข้าซ้ายนะครับ หลังอ่อนนะครับ พอดีมือนะครับในอุ้ม ศอกหนึ่งพอดีนะครับ เนียนๆครับ จับซ้ายก็แก้มไว้ข้างขวานะครับ
คุณซิมเปอร์ ใจมันเปอร์ซิมบาน
ติดกระพี้นิดหน่อยนะครับตัวนี้ เนื้อจะแน่นๆหน่อยนะครับไม้ตัวนี้ ตัวนี้พี่เขาอยากให้ลง YouTube นะครับ ก็ลงให้นะครับ งานอาจจะช้าบ้างนะครับบางคนบางคนก็เร็วนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับทุกคนที่สั่งงาน ตัวนี้เออ เป็นงานของใครผมจำไม่ได้แล้วเออใช้ชื่อใช้ลายว่าบินเดี่ยวครับ เป็นมือสอดนะครับจับซ้ายขวาไม้ประดู่นะครับ หลังอ่อนนะครับ รางปีเนียมเมตรยี่นะครับปีกค้างคาวนะครับ ตัวนี้พี่เขาบอกว่าพี่เขายิงตามเขื่อนครับ ไม้ประดู่นะครับลายที่สวยนะครับ ตัวนี้พี่เขาสั่งงานตอนสั่งงานนี่เขาโอนตัง เต็มจำนวนตั้งแต่วันสั่งงานนะครับ <laughs> ตัวนี้ ก็รอมาหลายเดือนนะครับตัวนี้ แกะลายนะครับ ติดกระพีนิดหน่อยนะครับจับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หลังอ่อนนะครับ ต่อท้ายไม้จำปีนะครับตัวนี้ ตัวนี้อ่า ใส่ยางได้สี่เส้นนะครับ ตรงจับซ้ายขวาก็จะประมาณนี้นะครับมือสอด ตัวนี้ก็เป็นทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้จับขวานะครับ รางไม้นะครับ รางเมตรสามสิบนะครับชักแปดสิบห้านะครับปีกโรลเลอร์นะครับ สี่สิบเซนปลายเรียวนะครับ มาดูทั้งตัวนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ปลายเรียวนะครับ เนียนๆครับ หลังอ่อนนะครับตัวนี้ พอดีสายตานะครับ ตัวนี้พี่เขาสั่งอ่าสองตัวนะครับเป็นท้าย พี ซี พี หนึ่งตัวนะครับตัวแรกเป็นยิงปลานะครับ นี้นะครับ ตัวนี้เป็นท้าย พี ซี พี นะครับร่องสามสิบแปดมิลครับ จับขวาเหมือนกันนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ครับจับขวา ท้าย พี ที พี นี่จะหลังจะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าชุดยิงเขาจะสูงนะครับ ลองสามสิบแปดนะครับลองกลม ตัวนี้ก็เป็นท้าย พี ที พี นะครับ จับซ้ายขวานะครับ อันนี้ของพี่อะไรครับผมจำไม่ได้เลย ส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นสั่งใส่รางปีเนียมนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นพันท้ายนะครับ ซอรองกลมยี่สิบสองนะครับลูกค้าสั่งเฉพาะพันท้ายนะครับจับขวา ตัวนี้ลูกค้าสั่ง ชุดรางช่างลาไปแล้วนะครับ นี่เป็นท้ายไม้ประดู่นะครับ ของพี่เอ่อ ชื่อลายว่าอะไรสุรินนะครับสุรินค้าไม้ เป็นจับขวานะครับหลังอ่อน นี่นะครับ หลังอ่อนนะครับพอดีสายตานะครับศอกหนึ่งพอดีนะครับ
อย่าเพิ่งยิงนะยัง
เข้าอุ้มมือพอดีนะครับ
หมดแน่ ดิมพอยิงนกได้ก็เอานกมาเลี้ยง
ส่วนที่เหลือนะครับอีกสิบตัวเป็นชุดรางปีเนียมนะครับผมจะ รีบประกอบให้นะครับเดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ได้รับชมกันอีกทีนะครับมี ของพี่ พี่นงแล้วก็ลูกค้าเกาหลีสองคนนะครับแล้วก็ อีกหลายคนครับผมยังประกอบไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่เกาหลีนะครับใส่ รางปีเนียมนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ <laughs> วันวันหนึ่งผมทำหลายอย่างครับ ทำคนเดียวครับ แกะลายนะครับติดกระพี้ จับขวานะครับ อ่อนครับ แล้วก็งานของพี่ปีรันแตงพิมพ์นะครับก็จะส่งพร้อมชุดนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลงแลกเกอร์อยู่นะครับพี่เขาก็รอมา นานพอสมควรนะครับ <laughs> ผมขอโทษในความล่าช้าด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยว ชุดต่อ ชุดนี้ประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้รับชมกันอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับ